เพราะใจโลภจึงแตกพราก ก้าวรัดหล่นจากกายา กระจัดดังดารานภาจงเสาะหา 1. เร้นอยู่เคียงคลื่นอสูร 2. ซ่อนในเพลิงภูเขาไฟ 3. บูชากลางเผ่ายักษ์สายใหญ่ 4. จำศีลในถ้ำน้ำแข็งเย็น 5. มีพูดรักกลางไพรพง 6. ดำรงใต้หัตถ์ครุฑา 7. ซ่อนตัวในวนอ่าวทารา 8. คล้าวท่ามเงาะป่าไพร ส่วนสุดท้าย 9. พญานาคา จะเผยตนต่อผู้ใจบริสุทธิ์ หาใช่ผู้คิดครอบครอง